สวัสดีครับทุกคน ผมโชกชิวชิวครับ วันนี้เรามากินอะไรแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีนักเก็ต แล้วก็อะไรของหวานอะไรไม่รู้ดู
ของหวาน
นี่ครับของหวาน อันนี้ มีสามอย่างนี่ของหวาน อันนี้ก็มี อะไรไม่รู้ แล้วก็ อ่าน่ากินไหมครับ แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ นี่ มาปอดาว
ก่อน
เออ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แฮมเบอร์เกอร์อะไรไม่รู้
ไข่ไข่
ไก่หรือว่าไข่อะไรไม่รู้
ไข่ไข่
เออนี่ เห็นไหมครับ อีกอันหนึ่งนักเก็ต อันนี้โคตรน่ากินเลย โอเคเดี๋ยวเรามากินกัน อันไหนก่อน อันนี้ก่อนนะนักเก็ตนักเก็ตเอาไหมกินไหมมา
อืม
มาเพื่อนๆนี่ กินไหมครับ
Untuk saya apa?
อร่อย
Hmm? Ini apa?
อืมอร่อย
Makan ya?
เห็นไหม
Solo
ชิมดู อร่อยครับ เห็นไหม เนื้อ <laughs> เนื้อแน่นๆ Belum ini lagi.
Ni mau bakar, ni bakar ni ni.
วันนี้ก่อน น่ากินครับ น่ากินมาก อร่อย
Ini ini kaki.
Bara. Aku bara. Bukan hamil lu.
อ่า นะ เดี๋ยว นี่อะไร นะ บูโบบูโบภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เขาเรียกอะไร
บัวลอย
บัวลอย
เอาดอกบัวลอยบูโบไอ้
ขนมหวาน
ลอง
Cok nak atok
เดี๋ยว วาง itu lah.
nak kata klik oh ya. Kali buat.
Nasi nasi bak eh.
Oh, pergi nak ke back tu.
มาเว้ย Tapi dia kena dah tidak.
Dah.
Hmm, saya
เชียร์เชียร์
Boleh boleh. Ah, boleh gerak lah.
Dia wajib kali gigi lah ni.
Gimana?
Beli.
Tak lagi.
Dah.
Dah.
Tak lagi. Tak lagi.
Dah.
Kalau berapa sini.
Itu dah.
Hasan udah lupa.
Mana apa berapa?
Ni bawah bawah kamu pas.
Hmm, elok.
Jika Hasan bapak kok udah lupa. Jaluk kupong, oh jaluk kupong.
Hmm.
Jaluk di kupong lah.
Hmm. Oh, ini macam band ni. Boleh beli pelokok pelokok.
Ah, tak lah, bisa memang lah bisa.
ไม่อายอ่ะ
Murah dah ni.
Nak atok klik ke?
เนาะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเดี๋ยวจังเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับขอบครับบ๊ายบาย